สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ พี นะครับ วันนี้ part ที่แปดนะครับ ว่า ตอนนั้นนะที่เราไปลงเหมืองคุณวาครับ ในเฟซเขาชื่อว่าซันวาซลบี้นะครับ เนี่ยที่เราลงเหมืองกันไปนะครับ มันไม่มีเสียงนะครับ ตอนนั้นนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงครับ ผมก็เลยโหลดโหลดโปรแกรมอัดมาใหม่ครับ คุณรู้ไหมนี่คืออะไรครับ ท่านผู้ชมครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ รู้ไหมอะไรครับ ไข่ไก่นะครับ โอ้ฟันได้รู้มากเลย ผมลง texture pack นะครับผม ดูยากไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่านหมดนะ ชิบได้แล้วได้แล้ว ชิบได้แล้ว อืมประทังชีวิตได้อยู่นะ ถ้านั้นต้องขอโทษด้วยนะเพราะทำกล้องจะปิดอยู่นะครับ มันก็เลยเสียงดังนะครับ เดี๋ยวนะครับ อาหารผมใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องไปล่าอาหารใหม่นะครับผม เหนื่อยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผม มาตรงนี้ก่อนนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่ตัดอ้อยเสร็จมันนะครับ เดี๋ยวนี้ จุ๊บ นี่นะครับตอนนี้เราเก็บอ้อยมาได้สามสิบสี่นะครับ เฮ้ยตอนนั้นได้สามสิบห้าแล้วก็ได้สามสิบหก นะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่าแม่ผมผมก็ประตูนะต้องขอโทษด้วยนะครับ อืมไปแลกกันเถอะ อืม หรือว่าทำเป็นกระดาษแล้วก็ไปแลกกันเป็นพิเศษ เฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ย นี่คือซูเปอร์ฮีโร่เหรอ ซูเปอร์แมน กับทอซูเปอร์แมน อะไรเนี่ย อะไรอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะไร โอ้แลก emerald ได้ ดีมากเลย เอ็น พี ซี กบ พวกเราเราก็มาลงได้เนอะ จริงเหรอ แล้วกระดาษเขาสร้างกันยังไง เอ็น พี ซี เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมสร้างกระดาษก่อนครับลืมแล้วครับ ลืมครับผมลืมครับ นี่ครับได้กระดาษมาแล้วนะครับสามสิบหกนะครับ ผมรู้แล้วครับในตัวครับสามอันนะครับ นี่เหรอ emerald โอ้ โอ้โหพอดีเลยนะ ได้หนึ่งอันพอดีนะ บอกกูเผยหมกคุณไม่ใช่ละ เราเก็บใส่กล่องไว้ตรงนี้นะได้ได้ได้ ได้ได้ได้ แต่อยากรู้ทำไมมันบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร ท้ายคลิปนะครับ เตรียมดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาใครไปแลก อะไรเดี๋ยว ใครไปแลก ไอรอน ว่าอะไร นี่นะดาบที่ผมเสกมาคุณเก้านะ คุณเก้าเสกมานะ เอาแลกเป็นอะไรดีนะอ่านดีกว่านะ แต่อ่านอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงเอ้ยตรงนี้เอ้าไม่ใช่ อาหารไหนไปไหนคัดเอาแอปเปิลสองลูก ไปแล้ว อืม ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะนี่นะ ว้าชุดไอรอนแมนนะ ไอรอนไอรอนแมนย่อมาจาก iron นะไม่ผมผมพูดอะไร iron ไอรอนแมนนี่ครับ iron cap iron อะไรไม่รู้แล้วก็ iron เสื้อ อืมทำสวิตช์เหรอไม่ นี่ครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เย้ เออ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 